นางมองไม่เห็นกระจกมัน มองเข้ามาไม่เห็นไงทุกคน ผมมองออกไปเห็น คุณนาย คุณนายนาโนะคุณนายน้อย เธอเห็นฉันเหรอ ฉันมีอะไรจะประกาศพวกเธอหยุดก่อนฉันมีอะไรจะประกาศพวกเธอหยุดหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดหยุดหยุด ทุกคน มีเรื่องด่วนแล้วสุเรนางลิลลี่ลงมาอีกแล้วนะ ผมเห็นเด็กๆวิ่งไปตรงนั้นเต็มเลย เดี๋ยวผมไปดูเพราะว่าหญิงเนี่ยเขาฉลาดเขารู้ กันมีเรื่องอะไรกัน ฮะ หญิง สงสัยลิลลี่เข้าไปตรง ทางเดินเนี่ย ก็คงปลอดภัยละ ลิลลี่เนี่ย เธอนี่ เธอจะรอดไหมเนี่ยวันหนึ่ง ถ้าฉันช่วยไม่ทันไม่รู้นะเนี่ย ทุกคน ตอนนี้ก็เป็น เวลาจะหกโมงแล้วทุกคน ดูพวกเด็กๆนี่ พวกเธอนี่ถ่านยังไม่หมดอีกเหรอฮะถ่านยังไม่หมดเหรอพี่มาร์ค วิ่งกันตลอดเวลา อืม <laughs> ดูหญิงกับหญิงกับมาเวลดิ อืม ดูดิดูดิมาเวลมันตัวใหญ่แข็งแรงมันลากหญิงเลยอ่ะ หญิงเขาก็ไม่ยอมนะหญิงไม่ยอมนะ โนเธอไม่ไปช่วยหญิงอ่ะ โน ฉันช่วยหญิงดีกว่าหญิงตาช่วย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 เอาเอาตาช่วยตาช่วยสองแรงกัน เอาสองแรง <laughs> นานเนาะ นานเนาะ โอ้ยกระโดดข้าม กระโดดข้ามแบบ สูงมากเลยเมื่อกี้อ่ะโอ้นาโนเนี่ย อืม เสียดายไม่ได้ถ่ายสโลว์ อ่ะอย่าแย่งกันแค่ผ้าผืนเดียว อืม เอาละ ทุกคน ดูยายนาโนะ มาเคาะเรียกผมแต่เช้าเลย คนอื่นเขานอนกัน หัวหน้าทีมมากเลย อันนี้คือหลังบ้านผมครับ นาโนะ จบต้องเรียกเรียกนาโนะอยู่ในห้องเนี้ยนาโนะ เนี่ย หูมันดีมากทุกคนดูดิ ผมอยู่ติดหน้าบ้านแล้วนะเนี่ย ดูดิ มันได้ยินน่ะเนาะ ประสาทหูเนาะนี่สุดยอดมากเลย มันได้ยินเสียงผมมันเป็นพันลี้เลย ดูเขาทำขาดิเห็นไหม อืม เอ้ยเซ็ง ตาอยู่ไหนเนี่ยได้ยินแต่เสียง เฮ้ยอะไรประมาณนี้มั้ง <laughs> เดี๋ยวผมออกไปหาพวกเขาก่อนสวัสดีครับทุกคน วันนี้เช้าวันอาทิตย์ วันนี้ เด็กๆผมเคลียร์เด็กๆเรียบร้อยแล้วตอนนี้เขาก็รอกินนมทุกคนดูดิเจ็ดประจันบานเนี่ยเนี่ยสองแพ็คเนี่ย ให้มื้อให้มื้อหนึ่งสองแพ็คอะทุกคนนมจืด นมจืดของวัวแดงครับผมเขาทานดีมากๆเลยเดี๋ยวผมก็จะแกะ แกะใส่หม้อนี้แล้วเอาไปให้เขาเขารออยู่ ทุกคนตอนนี้ผมก็ แกะนมใส่ หม้อเรียบร้อยแล้วทุกคน สองโลเนี่ยสองแพ็คได้เต็มหม้อไม่เต็ม เดี๋ยวเด็กๆมันจะ สวาบ <laughs> สวาบก็คือ กินทุกคนกินอย่างเร็วเดี๋ยวคอยดูนะทุกคนที่ผมไม่ได้ใช้นมแพะก็ว่านมแพะทำนี้ไม่ได้หรอกทุกคนเปลืองเปลืองมากนมแพะผมไว้ผสมข้าวต้มทุกคนเนาะนมแพะเขาคือกินดีกินดีมากๆเลยทุกคนแต่เขาจะบำรุงใส่ข้าวต้มมันมันก็จะบำรุงเขาด้วยถ้าเรามาให้แบบนี้ไม่ได้ทุกคนมันแพงเนาะแต่นมนี้มันก็มีประโยชน์นมแดงรสจืด ทุกคนตอนนี้เราก็ยกนมไปให้พวกเด็กๆละ
หยุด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 นะเอาอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน อย่าแย่งกัน อย่าแย่งกัน เอาแบ่งสองถาดแบ่งสองถาดมาทางนี้ทางนี้ถาดหนึ่ง เอามาทางนี้ถาดหนึ่ง เอาทางนี้ถาดหนึ่ง ทางนี้ถาดหนึ่ง ทางนี้ถาดหนึ่ง อย่าแย่งกันนะ อย่าเสียงดังนะ
ทุกคนได้ยินเสียงไหม เสียงไหม อือหือ เนาะเธออย่าใช้เสียงคางดิกินน่ะ คนดู ดู กินอย่างเร็วเลยอืม ชม เนาะเนาะเธออย่าใช้เสียงคาง อย่าใช้เสียงคาง ทุกคนในพริบตา เกลี้ยงเกลี้ยงหมดเลยอืมพวกเธอนี่กินกันแบบนี้ฉันจะเลี้ยงไหวได้ไงเนี่ยหืมหืมอืมแจ็คสันอร่อยมากครับคุณตาอร่อยมากเลยแจ็คสันชอบกินนมวัว ไม่ใช่นมวัวนมไทยเดนมาร์กอืม อืม อืม ยังไงอร่อยไหมอืม อร่อยก็ทำตัวน่ารักสวัสดีครับทุกคน วันนี้ผม พามาดูความคืบหน้าการทำสระน้ำ คุณนายพาหน่อยดิวันนี้คือเป็นวันที่สองที่ขุดดินครับทุกคน คือ ความยากในการทำสระน้ำบ้านผมก็คือว่าอ่ามันใช้รถ รถแมคโครไม่ได้เลยมันต้องใช้มือ ต้องใช้แรงคนขุด ขุดก็ต้อง เขาเรียกขนนะขนดินที่ขุดออกนอกบ้านเพราะว่า มันเป็นที่ที่คับแคบไงทุกคน คือผมไปทำ อ่าล้อมไว้ก่อนไงทุกคน ก็เลยยากหน่อย แต่ผมก็ว่า ใช้มือก็ดีนะ ถ้าเกิดว่าใช้ถ้าเกิดผมยังไม่ล้อมถ้าใช้แมคโครมาเนี่ยผมว่ามันก็น่าจะ เลอะเทอะมากวุ่นวาย นึกออกไหม เพราะว่าตอนนี้ก็ วันที่สองของการขุดดิน ก็ขั้นตอนที่ผมบอกก็เยอะเหมือนกันทุกคนก็นี่ก็คือต้องขุดดินขุดดินให้เรียบร้อยก่อนถึงจะทำ อ่าฐานแล้วก็ทำ อ่าก่อขึ้นมาแล้วก็ทำส่วนต่างๆของ ของอ่า ด้านล่างครับทุกคน ตอนนี้คุณนายก็ มาตรวจงานแล้วมาเช็คหน้าดินอะไรของเขาไม่รู้เมื่อกี้เขาดมฟุดฟุดฟัดฟัด ยังไงซอม เธอว่ายังไง นะ ยังไงอันนี้คือสระน้ำไงนี่เห็นไหมสระน้ำ น้ำมันก็คือจริงๆมันก็ไม่ได้สระใหญ่นะทุกคนก็คือว่ายคนเดียวสบายสบายอะไรเงี้ยเนี่ย ก็ เดี๋ยว เดี๋ยวตรงนี้เสร็จนะซอมเธอก็มานั่งใส่ชุดบิกินี่อยู่ตรงนี้นะ <laughs> สมมติหนูว่ายน้ำไม่เป็นพ่อพ่อสอนหนูด้วยนะอืมคุณนาย ก็ทุกทุกคนตอนนี้ก็ อ่ายังจำภาพเดิมๆได้อยู่ใช่ไหมก็เป็นทางเดินเดินอีก อีกสักระยะหนึ่งก็ใช้เวลาเหมือนกันทุกคนมันมันมีรายละเอียดไงทุกคนมันไม่ทำ เร็วนะคือมันขั้นตอนมันเยอะ ทำเราต้องทำข้างล่างเสร็จก่อนนะไหนไหนเราจะต้องอะไรอะไรนะ ทำผนังทำคานทำโครงเหล็กอะไรข้างล่างเสร็จแล้วถึงจะเทพื้นเทพื้นแล้วก็ต้องปูกระเบื้องปูเบื้องแล้วก็เขาก็ทดสอบเรื่องระบบท่อระบบท่อนี่สำคัญมากทุกคนเพราะว่า ท่อมันต้องไปซิงก์กับไอ้พวกปั๊มน้ำพวกอ่าน้ำวนนะทุกคนเพราะเราต้องใช้น้ำวนไง อ่าแล้วเป็น ระบบกรองน้ำวนอ่ะแล้วเป็นระบบของ อ่าผมใช้ระบบคลอรีนทุกคนผมไม่ใช้ระบบเกลือหนึ่งระบบเกลือแพงแล้วก็ดูแลรักษายากด้วยแล้วแล้วบ้านผมมันฝนตกบ่อยไง ใช้คลอรีนก็โอเคละ ฆ่าเชื้อด้วยดีไหมล่ะ <laughs> จริงไหม เดี๋ยวผมจะลงไปให้ดูว่าความลึกเท่าไหร่ ตอนนี้เขาขุด ขุด ขุดความลึกไว้ถึงตรงนี้ความลึกจะประมาณนี้ทุกคนเนี่ย เนี่ย ความลึกท่วมหัวผมพอดีเลย ก็เท่าไหร่อะซอม ความลึก หนึ่งจุดเจ็ด เมตร หนึ่งจุดเจ็ด เมตรทุกคนผมผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าก็ประมาณ ปิ่มปิ่มหน้าผมพอดีเลยก็ว่ายน้ำกำลังดีแต่จริงๆมีธงมีฐานเนี่ยก็ไม่ไม่น่าจะถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบก็น่า หนึ่งจุดหก เนี่ย ว่าไหมซอมระวังเธอหล่นนะ ทำไมเธอล่วงนะจ๊ะแหม คุณนายคุณนายมาเดินโชว์อ่ะคุณนาย คุณนายบอกว่างงแปลกมาก เดี๋ยวผมจะดูว่าความสูงเป็นยังไง เห็นไหม นี่คุณนาย นะพอถึงร้อยเจ็ดสิบห้าใช่ไหมจริงๆมันมีฐานนี่ก็ประมาณไม่ถึงร้อยเจ็ดสิบ สูงประมาณนี้ ก็โอเคไหม นี่นี่ระวังนะระวังนะ นี่มันเป็น ระวัง อะไรมองระยะ นาย ก็วันนี้เป็นวันที่สองของการทำสระเนาะก็คือ เริ่มต้นการขุด ขุดดินเนาะ ก็ได้ประมาณนี้ก็เดี๋ยว อ่า ได้ความคืบหน้าเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยมา อ่าถ่ายคลิปให้ชมอีกทีเนาะแต่ตอนนี้คุณนายกำลังสน สนใจดิน ดินนางกำลังเช็คดินเรื่องดิน นางจะเป็นเหมือนพวก ผู้มีความรู้เรื่องดินนะผมเคยเห็นนาง ไปดมๆบางทีนางก็กิน บางทีนางก็เขี่ย ซอม ซอม ไปขึ้นบ้านยัง ขึ้นบ้านยัง ไป ขึ้นบ้านเถอะไปไป โอเค ขึ้นขึ้นบ้านเถอะไป โอเค มา จ้ะ บ๊ายบายจ้ะ บ๊ายบายค่ะ